วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งที่ช่วยในการทำ PowerPoint นอกเหนือจาก Canva ค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะมีชื่อว่า gamma.app ค่ะ มันสามารถทำออนไลน์ และเราสามารถใส่ข้อมูลลงไปได้มากมายเลยค่ะ และเขาจะทำมาเป็น PowerPoint ให้เราแบบอัตโนมัติ พร้อมข้อมูลเลยค่ะ ลองใส่ดูนะคะ วันนี้จิ๊กก็จะลองมาทดลองหาข้อมูลเกี่ยวกับภาคในประเทศไทยรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ ที่สำคัญของประเทศไทยดูนะคะ ว่าเขาจะ generate ออกมาเป็นยังไง เท่าที่ศึกษามาเบื้องต้นนะคะ เขาก็จะแบบว่าทำเป็น PowerPoint รวมข้อมูล รวมถึงภาพ มีให้ทั้งหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ข้อมูลไปยังไง เราสามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นะคะ อันนี้จิ๊กลืมเลือกตั้งแต่แรก แต่ถึงแม้เราจะมาเลือกทีหลังนะคะ ข้อมูลก็จะออกมารวมกันค่ะ เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ อันนี้ธีมนะคะเขามีให้เราเลือกได้ค่ะ ว่าจะเอาแบบ title แบบไหนสีอะไรเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ค่ะ ลองเลือกดูนะคะ ลองเลือกสีเขียวดู เห็นสีมันสดใสดีค่ะ เริ่มแล้ว มาแล้วค่ะ นี่คือข้อมูลที่เขาหามาให้เรานะคะ เอ ไอ จะหาให้เราทุกอย่างรวมถึงรูปภาพด้วยค่ะ ทุกภาค อันนี้ภาคเหนือนะคะ วัฒนธรรม อันนี้กรุงเทพมหานครภาคกลางค่ะ จะบอกข้อมูลความสำคัญสถานที่พักผ่อนต่างๆมากมายจริงๆ ว้าว เมื่อกี้น่าน่าจะเป็นกาญจนบุรี อันนี้น่าจะเป็นภาคใต้ อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับบทสรุปนะคะ ว่าประเทศไทยเป็นประมาณไหน เป็นแหล่งรวมของหลากหลายภาค ข้อมูลดีนะคะ ข้อมูลค่อนข้างครบ แต่เราสามารถเลือกเข้าไปแก้ไขและเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆได้อีก อันนี้เป็น pattern ที่เขาทำมาให้นะคะ จิกว่าส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างดี แต่จะขอบอกกับตัวเองไว้ว่าจะยังไม่แนะนำให้ลูกรู้จักตัวนี้ ให้รู้จักกับ Canva ไปก่อน เพราะว่าจิ๊กยังอยากให้ลูกทำ PowerPoint หรือ Canva เพราะว่ามันได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง มากอยู่หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ แต่อันนี้คือแบบใส่ข้อมูลอย่างเดียวเขาหามาให้เลย อืมยังอยากให้ลูกใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อยู่นะคะ ภาพที่ เอ ไอ เลือกมาค่อนข้างสวยเลยนะคะ ครบทุกภาคเลยค่ะ ถึงตรงนี้เราสามารถกดแชร์ได้นะคะ ว่าจะทำเป็น PowerPoint หรือว่าจะทำเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ รวมถึงเราสามารถแชร์ไปได้ถึง ไลน์ ด้วยนะคะ แชร์ไปที่ ไลน์ หรืออีเมลก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เราดาวน์โหลดเป็น PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จิ๊กดาวน์โหลดลงในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เลือกเป็น PowerPoint ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราสามารถแก้ไขตัวหนังสือได้ทุกอย่างรูปภาพเราจะเอารูปภาพใหม่มาก็ได้ค่ะ สามารถเลือกความเคลื่อนไหวได้ เหมือนที่เราทำ PowerPoint ปกติเลยค่ะ ภาพก็ยังมาชัดเจนสวยงามอยู่นะคะ ข้อมูลมาครบถ้วนค่ะ อันนี้ขอสรุปแบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะสำหรับจิ๊กเนี่ยคิดว่า เอ ไอ ในแอป gamma.app เนี่ยจริงๆแล้วมันก็โอเคนะคะ ช่วยได้เยอะสำหรับคนทำงานหรือคนที่เรียนหรือต้องการหาข้อมูลและทำ powerpoint แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะจิ๊ก จะยังไม่แนะนำให้ลูกใช้ เพราะว่าจิ๊กคิดว่าอยากให้เขาใช้จินตนาการใช้ความคิดตัวเองให้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเราใช้ เอ ไอ ช่วยเราทุกอย่างเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์มันก็จะไม่ถูกดึงออกมาใช้เลย ก็เลยคิดว่า ส่วนดีมันก็มีค่ะ เอ ไอ ส่วนที่ไม่ดีคือ เราไม่ได้ใช้จินตนาการตัวเองใส่ลงไป เท่าที่ควรเท่านั้นเอง ลองใช้ดูนะคะ ลองฝึกดูค่ะ ใช้งานง่าย